ป้าเจอขุมทรัพย์แล้วจ้าหามาตั้งนานนี่นี่จะพามาดูขุมทรัพย์ของป้านะ ป้าเพิ่งเจอเมื่อกี้เองดีใจมากดู นี่ดงกะเพราทั้งนั้นเลย กะเพราอ่อนๆทั้งนั้นเลยตรงนู้นตายหมดแล้ว กำลังจะหาปลูกอยู่ นี่กะเพราทั้งดงเลยค่ะเนี่ย เล็กๆๆๆกำลังสวยทั้งนั้นเลย ปล่อยไว้ก่อนเอาของมาล้อมแล้วเนี่ยเอาขอนไม้มาล้อมไว้ก่อน กะเพราขึ้นมาเป็นดงเลยค่ะเนี่ยเนี่ย คงได้กินแล้วไม่ต้องไปซื้อก็แล้วซื้อมาสามวันแล้วนะเนี่ย เนี่ยแค้นใจ สองสาม ตายหมดเลยสองสามกอ นี่อันนี้ดงเลยค่ะเนี่ย ดงกะเพราเห็นไหมคะเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยกะเพราทั้งนั้นเลยเนี่ย กะเพราเกิดใหม่ทั้งนั้นเลยเดี๋ยวป้าต้องเอาปุ๋ยมาโยนแล้ว นี่กะเพราหมดเลยจ้าเจอขุมทรัพย์แล้วจ้า ซื้อทุกวันไม่ไหวค่ะ แค่นี้แหละค่ะดีใจมากเลยเจอขุมทรัพย์คือกะเพรานะคะพวกกะเพราบ้านป้าใช้เปลือง